อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมากินหมูกระทะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เรานัดกับเพื่อนโจไว้นะคะ เพื่อนโจบอกว่าอยากกินหมูกระทะค่ะ เราก็เลยจะเลี้ยงหมูกระทะเพื่อนโจนะคะและนี่ค่ะ เพื่อนโจกำลังล้างผักนะคะ ทุกคน
หิว
สัมภาษณ์หน่อยซิไม่ได้กินหมูกระทะมากี่เดือนละ
เดือนกว่าสองเดือน
แนะนำตัวค่ะ
<laughs>
<laughs> วันนี้นะคะ เราจะกินหมูกระทะกันสามคนค่ะ ก็จะมีหลานโจคนหนึ่งนะคะ แนะนำแนะนำชื่อด้วยค่ะ
ชื่อน้ากุยค่ะ
นอกวีนะคะ นี่หลานโจนะคะ
เราไม่เน้นพูดอะเราเน้นกินอย่างเดียวได้ไหม
<laughs> วันนี้นะคะ เราจะกินหมูกระทะกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะต้องน้ำลายไหลตามเราแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่าการเป็นการกินหมูกระทะที่จะต้องอร่อยที่สุดนะคะ ที่มันอร่อยนี่อาจจะเป็นเพราะว่าเรากินกับเพื่อนนะคะ
เครกเครกเสียงอะไรวะ
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมากินหมูกระทะที่สวนพระทอกัน
ยอมหน่อย
โจทำหน่อยเวลาเธอจะกินหมูกระทะแต่ละทีนี่เธอต้องจัดสวยขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ไม่สวยก็กินไม่ได้ไงกินไม่ลงไง
อ๋อขนาดนั้นเหรอ
สวยไว้ก่อนกิน พอสักพักเหลือแต่ซากไม่น่ากิน
สวยไว้กันกิน ดูดิยังวัตถุดิบนี่ต้องจัดเตรียมขนาดนี้เชียว วันนี้เราจะกิน หนวดปลาหมึกนะคะทุกคนน่ากินมากเลย
ในบ้านเลยเหรอ
คนบนดอยไม่ค่อยได้กินอาหารทะเลนะคะเนี่ย
ทำนะ
โรยด้วยผงนัวจ้า ผงนัวนี่ขาดไม่ได้นะคะ นี่จ้าผงนัวจ้า สวยงามค่ะ เวลากินเมนูกับเพื่อนโจทีไรนะคะ ต้องจัดสำรับให้สวยงามค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดจัดไม่สวยงามเพื่อนจะบอกว่ากินไม่อร่อยนะคะ นี่ค่ะเทคนิคของเพื่อนโจค่ะ
อันนี้คืออันนี้คือหมักด้วยใช่ไหมไอ้นี่คือ
หมักด้วยรสดี
หมักอย่างไวอ่ะ
โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะดูสิคะทุกคนนี่นี่นี่ นี่สันคอกับสามชั้นสไลด์นะคะ
อืมสันคอ
นี่พริกก็ยังต้องจัดให้สวยงาม อยู่กับเพื่อนโจนี่แบบไม่ได้นะคะ
อันนี้นี่เขาไม่เรียกจ่ายเขาเรียกว่าอยู่ในหม้อ
นี่เสร็จแล้ว
แล้วก็ถ้าจะให้อร่อยนะคะ เครื่องปรุงเราปรุงด้วยอะไรเอ่ย
อย่าใส่น้อย
เริ่มกันค่ะ ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะคะทุกคนได้เวลากินของเราแล้ว
ไม่ได้ไปไหนเลยวันวันอยู่ในในป่า
อุ้ยเอามา โอ้ยสวยงามค่ะดูสิคะ
อ้าววางฝั่งนู้น
ดูค่ะดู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 เห็นไหม นี่ โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยน้ำมันกระเด็น
นี่กูจะเทแบบนี้แล้ว ดีโป
ยืดตัว
อืม
อืม อร่อย อืม อืมมีไข่ด้วยอืม
มีไข่แดง ไปไหนวะ ตรงนี้
ชอบกินไข่แดงไหม ชอบไหม
โอ้ยสวยนะ
ตอนนี้หน้าตาไม่ค่อยสวยแล้วนะคะเพราะว่าตอนนี้เรากินเราอยู่ใกล้เตานะคะหน้าทั้งมันทั้งร้อนแล้วก็มีเหงื่อนะคะ นี่ค่ะ พัดชอบแบบนี้นะคะสามชั้นอร่อยมาก อ่าโชว์ค่ะ
ไปหา อืม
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 ทำไงอ่ะ
เอ๊ะ
อืม
ไม่ใช่เนี่ยเทน้ำเยอะเกินอ่ะ
ไปแล้ว เพิ่งรู้ว่าปลาหมึกอร่อย ชอบ อืม
ร้อนเกินเนี่ย
สู้ๆนะเพื่อนโจกินให้หมดนะ <laughs> ตอนนี้นะคะระหว่างเรารอเพื่อนโจเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะเดี๋ยวพายก็จะมาตามน้ำจิ้มเดี๋ยวเราจะล้างปากด้วยของเปรี้ยวนะคะเดี๋ยวให้ทุกคนมาดูกันกินของเปรี้ยวของพวกเรานะคะเดี๋ยวเราจะกินของเปรี้ยวล้างปากกันค่ะเพราะว่ากินหมูกระทะแล้วมันทำให้รู้สึกเลี่ยนแล้วก็มันเยอะนะคะตอนนี้เราจะแก้เลี่ยนด้วยการกินของเปรี้ยวค่ะนี่คือมะดันนะคะเป็นเอ่อของเปรี้ยวที่พัดชอบมากๆแล้วก็ปลูกเองกับมือเลยนะคะตอนนี้ได้กินผลผลิตแล้วค่ะแล้วก็แล้วก็สามารถเอ่อแจกจ่ายให้กับเพื่อนๆที่เขาชอบกินนะคะให้คนท้องก็ได้บุญไปด้วยค่ะสวรสค่ะน้ำส้มนะคะแก้เลี่ยนค่ะทำเองเหมือนกันนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากกินน้ำสวรสนะคะก็สามารถสั่งได้นะคะเพราะว่าพัดจะทำน้ำผลไม้แต่ละฤดูกาลค่ะช่วงนี้เป็นเอ่อฤดูของสวรสนะคะพัดก็จะทำน้ำสวรสแบบนี้กินค่ะ
ช่วงนี้จะดูแลสุขภาพหน่อยค่ะก็คือจะงดกินพวกน้ำอัดลมนะคะ ก็จะมาทำน้ำผลไม้กินเองนะคะ แบบนี้ค่ะ
มีความเปรี้ยวมีความหวานอร่อยอร่อย ระหว่างรอรอเพื่อนโจเก็บรายละเอียดเราจะตามน้ำจิ้มรอก่อนนะคะค่ะแล้วตอนนี้นะคะก็ หมดแล้วนะคะ <laughs> เหลือแต่เหลือแต่อะไรเนี่ยดูเหลือนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดเราไปกินหมูกระทะที่ร้านนี่แบบนี้ก็ปรับนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนโจจะต้องกินให้หมดค่ะทุกคนต้องกินให้หมดนะ
อืม
กินหมดไหมต้องกินให้หมดนะ
เนี่ยเดี๋ยวเขาไม่ปรับแล้วเหลือแต่น้ำไอ้นี่นี่
<laughs> ไม่มีเนื้อใช่ไหม
จะปรับเหลือ
เออต้องปรับ
ไม่มีเนื้อสักทีนึงเลย
เออถ้ากินถ้าเกิดว่ารอบนี้แกกินหมดใช่ไหมรอบหน้าก็จะเลี้ยงอีกแต่ถ้าแกกินไม่หมดรอบหน้าไม่เลี้ยงแล้ว รอให้ถูกหวยก่อนค่อยเลี้ยง ค่ะเดี๋ยวเราจะกินของเปรี้ยวล้างปากกันนะคะเดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันเลยค่ะว่าจะจี๊ดจะอร่อยจะเปรี้ยวปากแค่ไหนนะคะเดี๋ยวมาชมกันเลยค่ะ
น้ำกระเด็นเลย
นั่นเสียงเรียนมาแล้ว น้ำกินได้ไหมกรอบมาก
ถ้าคนไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่กินเลย อืมเปรี้ยวจี๊ด